สภาวะเศรษฐกิจของโลกกำลังซบเซากำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องการตกต่ำและซบเซาของเศรษฐกิจโลก กำลังส่งผลกระทบโดยรวมแต่ในทางกลับกันในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองยุโรปกำลังแย่ แต่ประเทศไทยถือว่าเป็นโอกาสทองฮะเพราะว่าประเทศต่างๆที่กำลังต้องการตอนนี้คือเรื่องของพลังงานและอุปทานเรื่องของอาหารนั่นหมายความว่าถ้าไทยยังคงยึดหลักสำคัญเรื่องของอุปทานอาหารไว้นะครับส่งออกเรื่องของอาหารมากขึ้นเพราะประเทศไทยมีทรัพย์ในดินสินในน้ำไปทางไหนก็มีน้ำไปทางไหนก็มีข้าวมีโอกาสที่เราจะฟื้นตัวในช่วงที่เกิดวิกฤตทั่วโลกในยามนี้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศตอนนี้คุกรุ่นนะปรากฏว่ามีการขับไล่ประธานาธิบดีบานปลายจนเป็นที่มาของประธานาธิบดีของศรีลังกาประกาศลาออกอย่างเป็นทางการ ประธานาธิบดีศรีลังกาหนีรอดอย่างหวุดหวิดก่อนประท้วงนะครับปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็มีการบุกทำเนียบประธานาธิบดีโคทาพยะ ราชปักษา ของศรีลังกาหนีออกจากบ้านพักทำเนียบรัฐบาลก่อนที่ผู้ชุมนุมประท้วงนะครับไม่พอใจกับการแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ จะบุกเข้าทำเนียบนะฮะรัฐบาลแล้วก็สำนักงานที่เขาอยู่อย่างใกล้เคียงฮะประชาชนหลายพันคนเข้าทำการโอบล้อมบ้านพักประธานาธิบดี เพื่อเรียกร้องให้ลาออกและโทษว่าการบริหารที่ผิดพลาดของรัฐบาลทำให้เกิดสภาวะเศรษฐกิจ <coughs> ครั้งเลวร้ายที่สุด ส่งผลให้ประชาชน 22 ล้านคนของประเทศและเกาะแห่งนี้เผชิญกับทุกข์ยากลำบากหลายเดือน นะครับในขณะที่ฝูงชนจำนวนมากพังประตูทำเนียบประธานาธิบดีทหารส่วนหนึ่งก็ออกมาทำการปกป้องทำเนียบด้วยการยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อ ต่อต้านพวกเขาไว้จนกว่าราชปักษานั้นหลบหนีออกไปได้ฮะซึ่งต่อมาประธานาธิบดี นะครับของศรีลังกาก็ปรากฏว่า ประกาศลาออกอย่างเป็นทางการ นะครับแล้วก็ หลังผู้ชุมนุมประท้วงเนี่ยทำเนียบ <coughs> ไล่ล่าจุดไฟเผาบ้านนะครับนายก ประธานาธิบดีโคทาพยะนะครับราชปักษาของศรีลังกานะครับได้ประกาศลาออกนะครับโดยจะลาออกในวันที่ 13 กรกฎาคม ยอมอ่อนข้อแรงกดดัน <coughs> นะครับที่ประท้วงวุ่นวายอยู่อย่างดุเดือดนะครับซึ่งมีการไล่ล่าต้องหลบหนีนะครับล่าสุดก็ออกนอกประเทศนะครับหวัง เผชิญวิกฤตเศรษฐกิจหนักสาหัสอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับประชาชนหลายแสนคนเดินขบวนในกรุงโคลัมโบ เรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบต่อเหตุการณ์บริหารผิดพลาดในการเงินการคลังจนประเทศล้มละลาย ขาดแคลนอาหารและขาดเชื้อเพลิงนะครับจากการบุกเข้าประตูทำเนียบประธานาธิบดีละลอกขึ้นของผู้ประท้วงเดินไปทุกห้องนะครับบางส่วนระบายอารมณ์ด้วยการกระโดดลงน้ำแล้วก็เล่นน้ำ นะครับในทำเนียบประธานาธิบดีนะครับศรีลังกาประสบปัญหาการขาดแคลนสินค้าพื้นฐานมาหลายเดือนนะรวมถึงไฟฟ้าดับเป็นเวลานานและเงินเฟ้อสูงลิ่ว หลังทุนสำรองระหว่างประเทศนั้นหมดเกลี้ยง นะครับโฆษกของโรงพยาบาลในโคลัมโบเปิดเผยว่ามีประชาชน3คนกำลังรักษาตัวจากบาดแผลกระสุนปืนส่วนคนอื่นๆ36รายมีอาการหายใจลำบาก เนื่องจากโดนแก๊สน้ำตานะครับก่อนหน้าวันเดียวกันกองกำลังความมั่นคงพยายามสลายการชุมนุมของฝูงชนที่ก่อการจลาจลในเขต นะครับบริหารของโคลัมโบส่งผลทำให้เกิดการปะทะจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับรัฐบาลของ เขานะครับผิดนัดชำระนะครับหนี้นอกระบบ 51,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และกำลังเข้าสู่การกู้ยืมเงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF นะครับฝูงชนหลายพันคนหลั่งไหลสู่ เมืองหลวงเพื่อชุมนุมประท้วงสะท้อนถึงความ ไม่สงบสุขล่าสุดมีต้นตอมาจากวิกฤตนะครับเรื่องของเศรษฐกิจพวกผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาลหลายพันคนเพิกเฉยต่อคำสั่งหยุดอยู่บ้าน และมีคำสั่งกดดันให้เจ้าที่นะครับการรถไฟเปิดบริการขบวนต่างๆเพื่อให้พวกเขาไปร่วมทำการชุมนุมในกรุงโคลัมโบนะครับเคอร์ฟิวไม่ใช่เครื่องมือการปราบปรามมันยิ่ง เป็นการยุให้ผู้คนขัดขืนไหลเข้าสู่ถนนมากขึ้นนะเจ้าหน้าที่ระบุเช่นนั้น นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับปรากฏว่าฮังการีตอนนี้ก็ออกมาโวยวายเสนอ EU ปันส่วนก๊าซ รัฐสมาชิกนะครับหลังถูกรัสเซียตัดขาดอุปทาน ฮังการีนะครับประณามอย่างดุเดือด ต่อแนวคิดของ EU ที่แนะนำให้ทุกประเทศสมาชิกปันส่วนคลังสำรองก๊าซธรรมชาติทั้งหมด ที่กักเก็บไว้ในขณะที่ทวีปแห่งนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตพลังงานอย่างหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของฮังการีวิจารณ์อย่างรุนแรงต่อข้อบังคับของภาระผูกพันความเป็นหนึ่งเดียวกันกับพลังงาน ซึ่งผลักดันพรรค European People Party นะครับตามรายงานของสื่อมวลชน คลังสำรองของก๊าซฮังการียังคงเป็นสมบัติของชาวฮังการีเราจะใช้ก๊าซพลังงานสำรองของฮังการีในฮังการีเพราะมันจัดซื้อโดยการใช้เงินของผู้เสียภาษีของฮังการี นะครับประธานพรรค EPP ได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์เยอรมนีก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นเดือนว่า EU จำเป็นต้องมีกลไกผูกมัด ในแนวทางการบริหารก๊าซในคลังสำรองต่างๆด้วยความสามัคคีเป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน เพื่อให้แต่ละชาติจะไม่มองแต่ผลประโยชน์ของตัวเองทวีปแห่งนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตพลังงานส่วนใหญ่ สืบเนื่องมาจากมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียตอบโต้กรณีรุกรานยูเครน ข้อจำกัดต่างๆเหล่านี้เป็นกระแสก๊าซรัสเซียที่ป้อนแก่เยอรมนีลดลงโหมกระพือราคาก๊าซที่พุ่งสูงขึ้น และเรียกเสียงเตือนเกี่ยวกับสภาวะวิกฤตรุนแรงในฤดูหนาวที่กำลังเข้ามาเยือน นะครับซึ่งโดนย้อนรอยจากทางฝั่งของรัสเซียชาวเน็ตสุดอึ้งฮะคลิปจอด รถแบบแนบสนิทในมาเลเซีย นะครับการควานหาที่จอดรถอย่างแสนสาหัสเสมอในเมืองใหญ่ๆโดยเฉพาะในชั่วโมงที่มีผู้ใช้บริการสูงการจอดรถในช่องแคบๆไม่ใช่ เรื่องความสามารถแต่เป็นเรื่องของการตรวจสอบให้แน่ชัดว่ายานพาหนะของคุณจะไม่ก่อปัญหากับคนอื่นๆนะต้องแย่งกันจอดในตอนนี้สำหรับมาเลเซีย อีกเหตุการณ์หนึ่งฮะปรากฏว่า ยูเครนนะครับระดมหนักเลยทีเดียวฮะรัสเซียสั่งระดมกำลังสำรองทั่วประเทศนะครับ ประชิดยูเครนคาดเตรียมทำการจู่โจมครั้งใหญ่ นะครับรัสเซียระดมกำลังสำรองทั่วประเทศเข้าทำการประชิดยูเครนในการเตรียมพร้อม สำหรับการโจมตีลุกคืบในอนาคตจากคำกล่าวอ้างของกระทรวงกลาโหมของสหราชอาณาจักรการเคลื่อนไหวที่มีขึ้น หลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินออกมาท้าทายว่าสงครามยูเครนในมุมมองของรัสเซียนั้นยังไม่เริ่มต้นด้วยซ้ำ กระทรวงกลาโหมของสหราชอาณาจักรนะครับทวิตข้อความว่ารัสเซียกำลังเคลื่อนกำลังสำรองทั่วประเทศและรวมพลเข้าใกล้ยูเครนสำหรับปฏิบัติการโจมตีในอนาคต ข้อความระบุสัดส่วนขนาดใหญ่ของหน่วยกำลังทหารราบในพื้นที่บางทีอาจจะจำกัด การพร้อมกับยานหุ้มเกราะ MTLB นะครับจากคลังเก็บรักษาระยะยาวที่ถูกนำมาใช้ในฐานะยานยนต์ขนส่งนะครับ ซึ่งเป็นขนส่งหลักของพวกเขาที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่เซเลนสกี้นะครับผู้นำของยูเครนก็ปลุก ทูตประจำเยอรมนีกับอีก3ปลดฮะขออภัยฮะปลดทูตเยอรมนีกับพวกอีก4ชาตินะครับเคยปากพร่อยประเด็นของรัสเซีย ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนนะครับได้ปลดเจ้าที่ระดับสูงทางการของยูเครนในต่างแดนหลายคนในนั้นก็รวมถึงเอกอัครราชทูตประจำเยอรมนี ที่ชอบพูดขวานผ่าซากเบื้องต้นไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนแต่ที่ผ่านมาผู้นำรายนี้ร้องขอบรรดาผู้แทนทูตทั้งหลายระดมเสียงสนับสนุนนานาชาติในยามเผชิญการรุกรานของรัสเซีย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ใครๆก็เล่นเป็นแอเรียนนะครับแห่ง ภาพยนตร์นะครับปรากฏว่าวิดวิวเมื่อใส่ชุดนางเงือกลงเล่นในสระแสนเสรีแล้วก็ดำน้ำ ปรากฏว่า ในชีวิตของสาวผ่าตัดแปลงเพศนามว่าควีนบังเกตาโบรา นะครับนาทีชีวิตที่ฟุ้งฟิ้งที่สุดที่ว่าวิวที่สุดเมื่อขาของทั้งสองปรากฏว่า เป็นหางที่สวยงามของนางเงือกนะเป็นครั้งแรกเมื่อ3ปีที่แล้วฮะเป็น หญิงข้ามเพศชาวฟิลิปปินส์นะครับวัยกลางคน ได้ เปลือยท่อนล่างของตนเองเป็นคลีบหาง นางเงือกโดยถูกห่อหุ้มไปด้วย เครื่องแนบกระชับผ้าบางนะฮะซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่ตำรวจของญี่ปุ่นก็ออกมายอมรับระบบการรักษาความปลอดภัย นะฮะรั่วจนอาเบะถูกลอบสังหารอานิสงส์ความเห็นใจ ส่งช่วยพรรครัฐบาลชนะเลือกตั้งในสภาสูง นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าร่างของอดีต ผู้นำญี่ปุ่นชินโซอาเบะได้ถูกส่งกลับบ้านของตนเองนะครับหลังถูกลอบสังหาร ระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งสภาสูงที่ญี่ปุ่นที่กำลังมีการเลือกตั้งตำรวจยอมรับความปลอดภัยให้กับอาเบะมีปัญหาจนนำไปสู่เหตุสลด ผู้เชี่ยวชาญชี้อานิสงส์ของผู้ ส่งผลทำให้พรรค ของรัฐบาลญี่ปุ่น พบมือปืนก่อเหตุ สร้างอาวุธปืนมากมายแล้วสร้างระเบิดที่บ้านเคยมีเป้าหมายต้องการเล่นงานเจ้าลัทธิแต่เปลี่ยนใจหันไปเป็นอดีตผู้นำของญี่ปุ่นแทน นะครับกระแสร้อนติดแฮชแท็กบอกว่าพวกเราต้องการประชาธิปไตย ไม่ใช่ความรุนแรงกลายเป็นเทรนด์ที่ติดไปทั่วทั้งวันในสังคมของญี่ปุ่นสำนักข่าว BBC นะครับรายงานว่าตำรวจญี่ปุ่นยอมรับว่าช่องโหว่ที่เกิดขึ้นในระบบรักษาความปลอดภัย ให้กับอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะจนนำเข้าสู่การจบชีวิตอย่างคาดไม่ถึงระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งสภาสูงที่ญี่ปุ่นที่ จังหวัดนาราวันหัวหน้าตำรวจจังหวัดนาราวันโอโทมาอินะครับโอนิสุกะ นะครับได้กล่าวขออภัยต่อสาธารณะอย่างสุดซึ้งก่อนส่งสัญญาณว่ามีความผิดพลาดในระบบอารักขาอาเบะโดยกล่าวว่ามันไม่สามารถปฏิเสธได้ว่า มีปัญหาในการรักษาความปลอดภัย นะครับสำนักข่าว Japan Times นะครับของญี่ปุ่นรายงานอ้างอิงแหล่งข่าวเปิดเผยว่ามือปืนก่อเหตุให้การรับสารภาพกับเจ้าที่ว่าก่อนหน้าลงมือสะเทือนขวัญ เขาไปยังห้องประชุมจังหวัดนาราซึ่งเป็นสถานที่ที่อดีตชินโซอาเบะขึ้นทำการปราศัยหาเสียงก่อนการเลือกตั้งสภาสูงในญี่ปุ่นแหล่งข่าวยังชี้ออกว่าเวทีหาเสียง มีผู้เข้าร่วมประมาณ 2,000 คนโดยไม่มีการตรวจเช็คมาตรการรักษาความปลอดภัยแต่ไม่มีปัญหาอะไร สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้รอยเตอร์รายงานว่าถูกมองเสมือนเป็นการทำประชามติ เพื่อต่อความนิยมของพรรครัฐบาลของญี่ปุ่นและสูญเสียอาเบะอดีตผู้นำได้รับความนิยมในประเทศและต่างประเทศ นักวิเคราะห์ต่างเชื่อว่าพรรค LDP และ พรรคของเขาจะสามารถสร้างกระแสแห่งความเห็นอกเห็นใจจนส่งเข้าสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปด้วย ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับจนถึงขณะนี้ต้องยอมรับนะครับท่ามกลางความตึงเครียดที่กำลังเกิดขึ้นนะบิ๊กรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาก็มีการเดินทางมายังประเทศไทย นะครับท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างไทยกับประเทศจีนที่กำลังเกิดขึ้นด้วย นะครับและที่สำคัญคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะครับแอนโทนี บลิงเคนเดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับและมีการนัดพบปะหารือนะครับกับรัฐบาลไทยส่วนหนึ่งของความพยายาม ครั้งใหญ่ของสหรัฐอเมริกาในการประสานความร่วมมือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับในภูมิภาคสำคัญต้องแข่งขันกับจีนในขณะเดียวกันก็มีความพยายามจะหาแนวคิดใหม่ๆ เกี่ยวกับการฟื้นตัว ประชาธิปไตยในพม่าสหรัฐอเมริกากำลังเป็นประเด็นที่จะใช้พื้นที่ของประเทศไทย ในขณะที่นักสร้างเกมของญี่ปุ่นนะครับชื่อดัง ถูกสื่อต่างชาติเข้าใจผิดว่าเป็นมือสังหารชินโซอาเบะ นะครับเจ้าของสตูดิโอผลิตเกมชื่อดังของญี่ปุ่น ฮิเดโอะ โคจิมะถูกสำนักข่าวอิหร่านกรีซและไทยนำภาพไปใช้ร่วมคนในข่าวลอบสังหารอดีต นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นจนทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่รอบคอบในการทำข่าวซึ่งก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในสื่อสังคมออนไลน์ในเชิงการวิเคราะห์ตอนนี้ต้องยอมรับ นะครับว่าสภาวะเศรษฐกิจโลกกำลังปั่นป่วนนะครับฝั่งสหภาพยุโรปกำลังได้รับบทเรียนอันแสบเผ็ด นะครับตอนนี้ฮังการีนะก็กำลังจะถูกแบ่งปันพลังงานซึ่งฮังการีก็ไม่ยอมนะครับเพราะว่าฝั่งสหภาพยุโรปจะใช้คลังสำรองนะครับที่มีอยู่ทำการแบ่งปันพลังงานให้ฝั่งสหภาพยุโรปนะครับในขณะที่การลอบสังหารชินโซอาเบะกำลังเป็นประเด็นไปทั่วโลกนะครับและประเด็นที่กำลังฮอตตอนนี้คือการขับไล่ประธานาธิบดี นะครับของศรีลังกา สกุลราชปักษาออกนอกประเทศจนมีการลุกลามเผาบ้านของประธานาธิบดี ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเราดูสถานการณ์เราจะเห็นว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องติดกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลอบสังหารประธานาธิบดีขออภัยฮะรอบสังหารนายกรัฐมนตรี ขับไล่ประธานาธิบดีในศรีลังกา นะครับและเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปซึ่งรัสเซียเจตนาที่จะตัดก๊าซนะครับไปฝั่งของเยอรมนีจนสร้างความเดือดร้อนไปทั่วทั้งหมดเกิดจาก นะครับการวางเกมเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองของสหรัฐอเมริกาและกลุ่มองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับวางเกมจะเล่นงานยั่วยุในยามที่สภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปตกต่ำอัตราเงินเฟ้อกำลังพุ่งสูงขึ้น จึงเปิดเกมสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธตอนนี้ถูกย้อนรอยอย่างแสบเผ็ด นะครับตอนนี้เรื่องของ อาหารกำลังเป็นปัญหาเรื่องของก๊าซนะครับเรื่องของพลังงานน้ำมันกำลังเป็นปัญหาของฝั่งสหภาพยุโรปนะครับเหตุการณ์ที่บานปลายยาวไปถึงศรีลังกาศรีลังกาก็เกิดการล่มของเศรษฐกิจมันเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะครับ ว่าตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจของโลกกำลังซบเซากำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องการตกต่ำและซบเซาของเศรษฐกิจโลก กำลังส่งผลกระทบโดยรวมแต่ในทางกลับกันในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองยุโรปกำลังแย่ แต่ประเทศไทยถือว่าเป็นโอกาสทองฮะเพราะว่าประเทศต่างๆที่กำลังต้องการตอนนี้คือเรื่องของพลังงานและอุปทานเรื่องของอาหารนั่นหมายความว่าถ้าไทยยังคงยึดหลักสำคัญเรื่องของอุปทานอาหารไว้นะครับส่งออกเรื่องของอาหารมากขึ้นเพราะประเทศไทยมีทรัพย์ในดินสินในน้ำไปทางไหนก็มีน้ำไปทางไหนก็มีข้าวมีโอกาสที่เราจะฟื้นตัวในช่วงที่เกิดวิกฤตทั่วโลกในยามนี้ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเฮารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าสิวิไล เพราะจานชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจห้องเฮาว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่บัดใจชาติเขา แต่ก่อนนี้มีแค่แดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา ปั้นออกฮบประวันภัยมอบความเป็นไทยมาฮือเฮาแต่ครั้งมานการเก่าชาติเฮาเป็นของชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังตาก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะจานเฮาควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่นก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังห่วมใจ ช่วยกันต้มไทยคือห่มเย็นมาเดี๋ยวนี้ไทยดีเด่นห่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาชาติไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคงถ้าทองไตรรงค์เด่นไกล ชาติเจือเฮายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้าน เมืองนอง อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นก็ใหญ่ในบุรพา ก็เจ้าเฮาดูธงไทยใจจงปรีดาชาติไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแต่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเฮายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน